เริ่มที่พี่เข้าไปเลยนะพี่น้อง เริ่มตรงนี้เข้าไปเลย คนละนางที่ย่างไปพี่น้องไกลได ไกลแห้ง เพื่อ เพื่อ FC อากองเขาคือมืดเลยเพื่อ FC พี่น้องตั้งเอาใจ FC จ้า อาย่างเลาะไปทำนี่แหละตามถนนนี่แหละ จ้าโดย ลูกหลานเอิ้น ย่างแห้งกันยันกองสั่นกองห้ามบริการสั่นถ้ากสิปีไปตามระยะอะไรพี่น้อง นาตาลีลังเทื่อก็สิพาเวซื้อเวร้านค้าเนาะพี่น้องเพราะว่าบ้านนาตาลีมันอยู่ใกล้ชายแดนเพิ่นก็ใช้ ใช้เป็นเงินบาทนำพี่น้อง ใช้เป็นเงินบาท ทั้งบาททั้งกีบและรวมกันนะพี่น้องเนาะ โอ้ยกล่องเขาคือแจ้งคือบ่คือบ่แจ้งพี่น้องยามมื้อแลงมันยังอันมีแสงแดดอยู่ เขาก็สิย่างไปย่านโหลดชนก้นเขาก็แห้ง เลาะไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ตอนนี้ยังอยู่ถนนใหญ่อยู่ยังบ่ได้ฮอดในหมู่บ้าน นาตาลีก็เว้ากลับหน้ากลับหลังอยู่ อันนี้ก็เป็นโรงเรียน ลืมให้เบิ่ง โรงเรียนพี่น้อง โรงเรียนบ้านเฮาเอิ้นพี่น้อง ทางเข้า แต่อันอยู่ในเพิ่นแหละนะเพิ่นน่ะ อันนี้ทางเข้า ใกล้สิฮอดหมู่บ้านใกล้สิฮอดอันสี่แยกแล้วพี่น้อง ลืมถ่ายให้เบิ่ง พู้นแหละ อันนี้บ้านเลาะถนนพี่น้อง ใกล้ๆสิฮอดสี่แยกแล้ว เพื่อกลับไปกลับมานั่งกะค่ำปกตินาตาลีเนี่ยเป็นคนขี้อายนะพี่น้อง บ่อยากเดินเลาะหมู่บ้าน อันนี้ก็ซอยหนึ่งทางเข้าหมู่บ้าน ตรงนี้แหละพี่น้องตะเวนกำลังค่ำเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิเข้าหมู่บ้านนะพี่น้องเนาะ นี่ศาลาแดงลัดรถ โอ้ยกล้องเฮาคือมืดแท้พี่น้อง ทางเข้าหมู่บ้านเฮาพี่น้อง นางก็สิถ่ายเป็นระยะนะพี่น้องยันกล้องเฮาสั่น พุ่นแหละตรงเข้าไปเลย FC เพิ่นว่านาตาลีพาเขาไปเบิ่งหมู่บะหมู่บ้านแหน่เพิ่นว่า นาตาลีก็พาเลาะเขาเบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้ละหมู่บ้านนาตาลีเด้อจ้าเด้อ สาวอ่าน้องน้องสาวแดงสาวเอ่อเอาบ่แม่นลืมขอโทษขอ ขอโทษขออภัย น้องหญิน้องหญิง อ่าสาวหญิง เอิ้นบ่ถูกเขาอยากบัดคำเด้ออันนี้คือหมู่บ้านนาตาลีเด้อ พาเลาะพาชมพี่น้อง สิเลาะไปจนฮอดอันแม่น้ำโขงแม่น้ำของพู้นแหละพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นเขาเจ้ามีเงิน ก็มีโซลาร์เซลล์พี่น้องขับมาก็ได้ มาแต่ไร่แต่นา อาตัดกล้องตามระยะ ตอนแรกว่าสิให้อั่น ให้หลานน่ะมามาส่ง นางสิถ่ายยังนางสิอยู่ตรงกลางนะพี่น้องนางสิบ่ได้ส่ายกล้องเด้อเพราะย้านย้านลายตา นางก็สิพาเลาะไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ส่ายแหน่บ่ส่ายแหน่เนาะส่ายส่ายบ่เบิดคนละข้าง เบิดเออเอาสอง เพราะว่าเพิ่นอยากเบิ่งเราต้อง ส่ายเบิดสองมุกต้อง <laughs> เพราะว่าเพิ่นอยากเบิ่งเราต้องอั่นให้เบิ่งเบิดสองภาคข้างทางว่าซั่นซะเนาะ โอ้นาทีสิเบิดปะเราแล้วเด้อพี่น้อง คนละ สองภาคข้างทางให้เบิ่งเบิดเนาะพี่น้องเนาะแต่ละซอย แต่ละหม้องแต่ละบ่อน นางก็สิพาเจ้าไปพาเจ้ามา มาเพิ่นสิเอาเลย มาเพิ่นสิมาขบข้อยบัดนี้ คิดผิดเด้อสิมาขบข้อยน่ะเด้อ ข้อยใช้คืนได ขนาดกินข้าวนำคนแท้เพิ่นสิมาขบคนโธ่ข้อยบ่ได้ยอมเด้อ ก็ได้อยู่นำคนมาก็ได้ ฮ้ายหมาเด้อพี่น้องบัดนี้นะ เออคนเลี้ยงแท้ๆเพิ่นสิมาเห่าคน อันนี้ก็บ้านเขาเจ้าพี่น้องบ้านเพิ่นมีเงิน พาเลาะหมู่บ้าน
กินข้าวเด้อพี่น้อง
จ้าแซ่บๆ
กินข้าวกินข้าว
กินกับหยัง
หอยเฮ้ยมา
โอ๊ยมาแบกก็จักโบกสองโบก
มา โอ้ยจูดเด้อพี่น้อง
โอ้ยขอบบุญขอบคุณค่ะเอิ้นกินข้าวเรียกกินข้าว กินข้าวแลงนะเนาะ
เอาแล้วนะ
จ้าขอบคุณค่ะ ผู้ อันนาตาลีก็กินแล้วแล้ว
กินแล้วแล้วนะ
ขอบคุณนะคะเอิ้นกินข้าว
ไปยัง
จ้าอัน ไปก็เด้อนางคำ FC เพิ่นนั่นเพิ่นจะเลาะเบิ่งหมู่บ้านเฮา
เออ
เพิ่นให้พาเบิ่ง มาหาดมาผัดมาเห่าผัดตกใจอีกปะโท
โอ้ยจำทางใหญ่ไม่ทำเลยนะ
อืมก็ตามภาษามาแหละผัดผัดเป็นผู้นี้ก็ไปด่ามาพร้อมขยะบัดคำเด้อ FC
นั่ง
พา FC เลาะเบิ่งหมู่บ้าน สองภาคข้างทางพี่น้อง โดย ไปแวะกินข้าวนำเพิ่นก็แวะมาฮอดนี้ มีแต่เรือนหลังงามๆเด้อพู้น ปกติน่ะนางเป็นคนขี้อายได้ ปกตินางเป็นคนขี้อาย สอง เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องโอ๊ยสิฮอดแปดนาทีแล้ว
สบายดีสบายดี
สบายดี จ้าขอบคุณค่ะ พาอันพาเพิ่นเลาะเบิ่ง
เออ
เพิ่นจักเบิ่ง
เออเอาลงฮอดอันพุ่นเด้อเฮ้ยฮอดลงฮอดสลาพุ่นเด้อ
เจ้าเจ้า
เบิ่งหลังสลานั่นให้เพิ่นช่วยนั่น
เจ้า มีแต่ผู้ถามเลยพี่น้องเอ้ยม่วนๆมีแต่ผู้เอิ้นถาม นางก็นางก็ดีใจมีผู้ทักผู้ถามพี่น้อง ร้านค้า เพิ่นว่าให้ลงศาลาลงธรรมอยู่บัดนางผัดสิลงเส้นเส้นนี้ ถ้าลงทางบ้านน่ะมันไกลเด้พี่น้องเนาะ อันนี้ก็ร้านค้าพี่น้อง ร้านค้าขายเครื่องขายของ อาย้านอันโอ๊ยนาทีเราสิเบิดก่อน อันนี้ก็เป็นอันบ่อน บ่อนผู้ใหญ่บ้าน เต้ารวมกันบ่อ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 นผู้ใหญ่บ้านประกาศพี่น้องอันนี้นะ เราเว้าบ่เป็น นางสิพาแวะไปไปซื้ออันพรทาหน้าก่อนพี่น้อง วันแนวพรทาหน้า
พรพรให้พรก็มีพรธนาก็มี
พรทาหน้า พรอยู่วัดบ่ ทางใดเด้บัดนี้
เห็นบอก
แมวนางคาตัวใดน้อ
ดอลลาร์ก็มี
อ๋อนี่เด้ นางมักตัวนี้นะพี่น้อง ปิดไว้ก่อนกล้องเราสิเบิดเวลาปะ อื้อ บ่มีเงินจักบาท
ขีดคลาย
ยายดอนอยู่เรือนอยู่บ่ เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆ ยายแอนอยู่เรือนอยู่บ่
เฮ้ยเท้าตัวถ่ายยังเฮ้ย
เฮ้อ ถ่ายคนงามกำลังย่างนี่แหล้ว
สบายดีเฮ้ยตอนสบายตอนนี้ตอนแรงเฮ้ยเท้าตัวสิไปใส่
จ้า ลงเพิ่น พู้นแหละ เอฟ ซี ให้เพิ่นอยากเบิ่งหมู่บ้าน พาเพิ่นเลาะ
เออเออ
มาแต่สวนบ่มาแต่ไส
มาแต่สวนเท้า
นั่นถูกต้องเนาะ <chuckles> นี่ก็ร้านค้าพี่น้อง พากันย่างเด้อมันค่ำเลยเนาะเนาะ ไปเลย หมู่บ้าน ก็สิคือกันแหละเนาะ อั่น น้องหญิงหมู่บ้าน อ่า น้องหญิงกับ นาตาลีก็สิคือกันนี่ล่ะว่าเนาะ เออ ถ่ายอันละหลายนาทีเลยเนาะ เพื่อเราอยากให้มันเบิ่ง เพราะว่าหมู่ หมู่บ้านมันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เผื่อมันสิเลาะรอบ เฮ็ดหยังน้อสาวยืดสาวใหญ่ โอ้ บ่ได้ย่างไปหาแม่เฒ่าอัน โดย <chuckles> โดย อันนี้แท็งน้ำเพิ่นพี่น้อง แท็งน้ำประปาหมู่บ้าน ปลูกผักปลูกหญ้า มาในทางคอนกรีตก็เบิดพี่น้อง เราสิลง เราสิลงเส้นนี้ได้ เราจะไปตรงนี้ อ่า ทางคอนกรีตมันสิลงวัด ไปวัดพี่น้อง อ่า ย่างไปจักหน่อยพี่น้อง ไปเบิ่งหมู่บ้าน ถ้าหมู่บ้านเรายังไปเบิดอยู่พู้นเนาะ ย่างไปจักหน่อย ยามมีบุญมีงานก็เลิศเลิศเด้พี่น้อง เขาเจ้า อั่น เฮ็ด อั่น ติดอะหยังออกมางามงามนะ ติด ห้อยดอกไม้ดอกตอกก็งาม อันนี้คือทางไปวัดพี่น้อง ทางลงวัด เพราะหมู่บ้านนาตาลีมันนั่น มันยาวเลยพี่น้อง มันยาวเลย ถามว่าคนบ่อยากมี เพราะหยังเขาเจ้านอนนา นอนไร่นอนนา หมุนกล้องให้ทั่วเลยนะ หมุนให้ทั่วเลย ให้ อั่น น้องหญิงเพิ่นเบิ่ง ไปฮอดตรงนั้นเรากลับคืนเด้อพี่น้อง เราจะมากลับทางพี้ เพราะยามมันค่ำเนาะ โอ้ ไปเห็นบักมี่สุกบ่นะ อืมฮอดฮอดนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้พาเบิ่งพาชมบรรยากาศ บ้านนาตาลีนะพี่น้องเนาะสองฟากข้างทาง นาตาลีก็จะเว้าบ่อยากถ่องปานใดเพราะลิ้นใหญ่กว่าปากพี่น้องโอ๊ยมักมี่พี่น้องเป็นตาอยากกินเป็นตาอยากกินตำเมี่ยงพี่น้อง
กูได้หลายวะมึงว่ากูได้หลาย
อะคือหอมมักมี่เลยพี่น้องย่างมาก็หอมเลยได้
ตอนของเรียนมื้อนี้มึงว่ากูได้หลาย
สิบสองนาทีแล้วย่างยังบ่ฮอดหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยฮอดตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะฮอดตอนนี้แล้วเราก็สิได้กลับลงทางทางนั้นเพราะว่าอ่าเพราะว่าอ่าสาวหญิงน้องหญิงเพิ่นอยากเบิ่งแม่น้ำโขงพี่น้องเนาะเราก็กลับไปพู้นเลย กลับไปทางเก่าเนาะพี่น้องหมู่บ้านนาใหญ่พี่น้องพุทธภูกะแม่นยังบ่สุดได้เราก็สิพาอั่นอ่าสาวหญิงลงนี่พี่น้องลงไปเบิ่งแม่น้ำโขงแล้วก็เราก็สิได้กลับเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวแลงกับหยังพ่อใหญ่กินข้าวแลงกับหยังแม่พี่น้องกันเด้อพี่น้องพี่น้องนาตาลีกินข้าวแลงกับหยังพ่อใหญ่โอ๊ยบ่ได้ยินแล้วบัดนี้
อยู่นำแม่ใหญ่เด้อ
โอ้โอ้ไปเพิ่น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 บ่จื้อเพิ่นบ่จำเราดอกพี่น้องหมู่บ้านนาตาลีพี่น้องใหญ่เดะพี่น้องเอ้ยเพื่อสิเลาะฮอดพู้แม่นเบิดทุกพู้บัดนี้สิฮอดลงแม่น้ำคองแม่น้ำโขงพี่น้องเนาะเขาเจ้านอนไร่นอนนาเขาเจ้าก็ล็อกบ้านล็อกเรือนไว้เบิดพี่น้องนางสิหมุนให้เบิ่งเบิดเด้อพี่น้องเนาะว่ามีเราได้ย่างเด้เราได้ย่างต้องหมุนให้เบิ่งเบิดอันนี้สิเป็นเล้าข้าวพี่น้องเล้าข้าวเล้าข้าวเล้าปลาเพิ่นซอยนั้นก็แม่นยังบ่ได้เบิดเด้อพี่น้องยังโต้นไปทางพู้นได้หมู่บ้านน่ะเห็นแล้วแม่น้ำพู้น อย่าหมาอย่าเห่าเด้อคันหมาเห่าแล้วนางย้านอันตกใจพี่น้อง คือแน่เบิ่งเฮาแท้หมาตัวนี้ แต่ละหมู่บ้านแต่ละเฮือน โอ้ยคือมาย่างสิคบข่อยแท้เอาแต่ย้านหมาพี่น้องปิดกล้องย่างเลย ฮอดอันแม่น้ำโขงเลยเด้อค่ะอันนี้ก็ซอยหนึ่งพี่น้อง ซอยลงวัดอันนี้ก็ได้ลัดทางนี้ ถ้ามือนาดียังผัดถือมือ อันนี้ก็ซอยหนึ่งได้พี่น้องยังบ่เบิดได้พี่ หมู่บ้านนะ โอ้ยสั่นจังเลยเด้อกล้องนั้นย่างชนหน้าชนหลังอยู่ สุดเลยพี่น้อง ทางบ้านนาตาลีบ่มีการเจือนเด้อพี่น้องเนาะขออนุญาตบัดคำ แบบว่าตามภาษาบ้านนอกเฮานั่นล่ะ อันนี้สิเป็นบ่อนอัน ทหารอยู่พี่น้องอันนี้นะ เพิ่นปานประจำอยู่นี้ นี่ก็บ้านเพิ่น ลุงทางใดเนาะบัดนี้ พาลงเบิ่งฮอด พาลงเบิ่งน้ำเลยเนาะพี่น้อง หลุดเข้ามาหาปลา เลาะจะลงคลอง ลงลงไปนี่เลยอ้าวลงบ่ถูกทาง อันนั้นเพิ่นนั่งสานแหอยู่พู้นพี่น้อง โอ้ยเข้ม อื้อหือ โอ้ยมาเบิ่ง ได้บ่ปลานะ นี่แล้วแรงแล้วเด้ แล้วแรงแล้วปิ้ง อันนี้คือแม่น้ำพี่น้องฮอดแล้ว แต่บ้านนาตาลีมันบ่มีกันเจือนนะพี่น้องเนาะ มีแต่ผักแต่หญ้าทำสิกินพี่น้องผู้ผักหญ้าคาคีมะกะโถมะกะทินมะฮุ่งเกิดเอง อันน่ะอันน่ะฝั่งไทยพี่น้อง ด้านนั้นเป็นอำเภอไชยหนุมานจ้ะพี่น้อง เห็นตำรวจเพิ่นบุกเบิกอยู่พุ่นพุ่นเนาะเบิ่ง บรรยากาศยามแลงพอดีพอดีพี่น้องพาพี่น้องมาชมวิวยามแลงพี่น้อง ได้ที่พอดีพี่น้องตะเวนถ้าบ่งามแท้พุ่นน่ะพู้น ทางนั้นสิเป็นนาชิดาพี่น้องไปลงไปลงลงไปเบิ่งทางน้ำเลยนะพี่น้องเนาะ พอดีกับอัน พอดีกับอัน อ่าสาวหญิงเพิ่นได้มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงพอดีพอดีเลยยามแลงเลยเนาะพี่น้องเนาะพู้น อำเภอชันมานอำนาจเจริญพี่น้องทางพุ่นน่ะ อันนั้นสิเป็นนาชิดาอันนั้นสูบกอง อันนี้คือทางลงคลองพี่น้องบ้านนาตาลีพี่น้องขออนุญาตเด้อมันบ่มีคอนกรีตค่ะแบบ แบบบ้านนอกแบบโบราณเฮาก็ม่วนๆแบบนี้แหละพี่น้อง มีแต่เครื่องปลูกของผักนะพี่น้องเอ้ย ข้าวโพด อันนั้นเป็นเรือ เป็นเหือเป็นแพอ้าพี่น้องนางจะเอาหมากตำลิงไปปลูกก่อนพี่น้องเอาหมากตำลิงไปปลูกก่อนพี่น้องนี่นะนี่นางหาอยู่หมากตำลิงนั่นเอาไปปลูกสองหมากกับพ่อเลยเนาะพี่น้องอ้าเละเลยชอบมันหมากตำลิงบรรยากาศยามแลงพี่น้องเบิ่งพี่น้องสองภาคพังไทยลาวลาวไทยลาวไทยเนาะอุ้ยพี่น้องผักกาดตดอยากเด้พี่นะกินกับอันปิ้งเขียดตำมะฮุงกระแซ่ผักกาดตดนั่นพี่นะนี่บรรยากาศยามแลงพี่น้องอันนี้เป็นท่าเรือบ้านเวิร์นคุณบ้านนาตาลีพี่น้องพามาเลาะมาชมเลยเด้อสาวหญิงพอดีเลยที่เพิ่นบอกว่ายามแลงพี่น้องบรรยากาศยามแลงเฮาปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้องอยู่หัวอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นี่เด้ปลูกผักปลูกหญ้าเต็มเบิดเลยยังบ่ทันได้งามหากะปลูกเนาะมาแต่หาปลาบรรยากาศยามแลงไม่ใช่ไทยอ่าพี่น้องผักบัวกำลังปลูกยังบ่งามโอ้ยอยากผักกาดตดเด้ปลูกคือสิแซ่บพี่กระปุ่นเขียดเอาละครับพี่น้องจะได้ก็ขอบคุญขอบคุณหลายเด้อ FC สุขุสุคนพร้อมทั้งชาวอันอ่าสาวหญิงน้องหญิงที่ผู้สุคนพี่น้องที่เป็นกำลังใจที่เป็นแรงใจนาตาลีตลอดมาฮอดมื้อนี้พี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งหยังอยากเว้าหยังก็บอกมาได้เด้อพี่น้องอันนี้นางมาตามคำขอของ FC คือสาวสาวหญิงน้องหญิงพี่น้องนะนาธิดาพี่น้องอำนาจเจริญค่ะตัวนั้นน่ะกะสิกลับเมื่อพี่น้องมื้อนี้เนาะเมื่อต่อพุ่นแหละเมื่อละค่ำเลยเฮ็ดหยังน้อให้แม่เฒ่ากินกับหยังยังไม่เฒ่าโดยอืมโดยโดยเชิญแซ่บเชิญแซ่บขอบใจขอบใจ